โอเคครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับ โอเค ต่อเนื่องฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับ จาก EP 18 นะครับ คือการใช้หมัดตรงกับหมัดตรงตรงงัด แล้วก็ศอกตัด ต่อไปจะเพิ่มเป็นศอกงัดขึ้นมาอีกนะครับทำอย่างไรบ้างอ่ะโอเค มา come on baby มาเลย ต่อเนื่องนะครับ EP ที่ 18 นะ ตรงตรงงัด ตัดเห็นไหมครับ ตรงตรงงัด ตัด ทีนี้ EP นี้น่าจะ EP ที่ 19นะต่อเนื่องจากศอกตัดมีศอกงัดเพิ่มขึ้นอ่ะมาลองดูนะครับมันจะเพิ่มเลเวลขึ้นมาอีกนิดเดียวไม่ยากมาครับมาตรงหมัดนะหมัดตรงตรง เปลี่ยนจากงัดเป็นฮุก ตรงตรงฮุกนะครับสอนมาหมดแล้วนะกลับมาเป็นศอกงัดเสยผมจำได้ไหมปังงัดเสร็จแล้ว มือกลับมาเปิดศอกตัด ปังกลับมาจดมวย ดูไม้เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอานะตรงตรงฮุกงัด ตัด กลับมาจดมวย ตรงตรงฮุกโทษ ตรงตรงฮุก งัดขึ้น แล้วก็ตัด หมุนมือกลับมาจดมวย ตรงตรงฮุก งัด ตัด หมุนมือเปลี่ยนเหลี่ยม ตรงตรงฮุก งัด ตัด หมุนมือ ตรงตรงฮุก งัด ตัด กลับมาจดมวย เปลี่ยนเหลี่ยมโอเคไหมมาไม่ยาก มาครับ มาย่าง forward backward มาโอเค อยู่กับที่นะตรงตรงฮุกศอกงัดศอกตัด หมุนมือมาตรงมาตรงหมัดฮุกศอกงัดศอกตัดกลับมาจดมวย ตรงตรงฮุกศอกงัดศอกตัดเปลี่ยนเหลี่ยมคุมมวย ตรงตรงฮุกงัด ตัด อีกหนึ่งรอบ มาตรงตรงฮุกงัดศอกตัด ปัง เปลี่ยนเหลี่ยม เปลี่ยนทิศทาง ตรงตรง ฮุก งัด ตัด อีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบ ตรงตรงฮุกงัดตัดหมุนมือเปลี่ยนเหลี่ยมคุมมวย ตรงตรง ฮุกงัดตัดหนึ่งเที่ยว ตรงตรงฮุกงัดตัดเปลี่ยน ตรงตรง ฮุกงัดตัดหนึ่งครั้งตรงตรงฮุกงัดตัดเปลี่ยนเหลี่ยม ตรงตรงฮุก งัดตัดครั้ง ตรงตรงฮุกงัดตัดเปลี่ยนเหลี่ยม ตรงตรงฮุก งัดตัดอีกครั้ง ตรงตรงฮุก งัด ตัดเปลี่ยนเหลี่ยม ตรงตรงฮุกงัดตัดหนึ่งครั้ง ตรงตรงฮุกงัดตัดเปลี่ยนเหลี่ยมกลับมาที่เดิมเห็นไหมครับปัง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  มาตรงตรงฮุกงัดตัดเปลี่ยนเหลี่ยม ตรงตรงฮุกงัดตัดกลับมาคุมมวย ตรงตรงฮุกงัดตัดเปลี่ยนเหลี่ยม ตรงตรงฮุก งัด ตัด กลับมาเปลี่ยนเหลี่ยม คุมมวย ไม่ยากเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นเนี่ยพลังงานใช้มากขึ้นเปลี่ยนทิศทางมากขึ้น ประกอบกับเราใส่ power เข้าไปอีกเกร็งกล้ามเนื้อเราใส่ power เข้าไปอีก นะครับ ไงหัวใจทำงานมากขึ้นชีพจรก็มากขึ้นนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่ง step นะครับก็คือหมัดตรง หมัดตรงหมัดตรงหมัดฮุก ศอกงัดแล้วก็ศอกตัดจำไว้นะครับหมัดตรงหมัดตรงหมัดฮุกศอกงัดแล้วก็ศอกตัด นะลองฝึกดูครับทิศทางเดิมจาก EP ที่แล้วเนี่ยเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ เป็นเครื่องมือในการออกกำลังกายนี่ผมได้เหงื่อแล้วได้เหงื่อทุกวัน นะครับร่างกายก็จะดีขึ้นมากขึ้น นะครับก็ฝากไว้ เนาะโอเค ปรัชญาของคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์นะผมเป็นอาจารย์เป็นครูด้วยเป็นครูดีกว่า อาจารย์ก็คือมีหน้าที่สอนอย่างเดียวแต่ครู สอนตลอดชีวิตสอนทุกเรื่องนะครับก็ฝากไว้ นะครับ ความรู้ ไม่ได้มีแค่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเสมอไปความรู้มันมีอยู่รอบตัวเรานอกทิศทางอยู่ที่เราจะไขว่คว้าหาความรู้และวิธีการแสวงหามันอย่างไรวันนี้สวัสดีครับ